ข่าวดี แจกเพิ่มอีก 2 โครงการ ลุงตู่เคาะ แจกเงินเยียวยาเพิ่ม สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ นายกฤษดาจีนะวิจารณะปลัดกระทรวงการคลังสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือว่าสสค.ก็ได้ไปหารือกับนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชา รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน เพื่อเสนอมาตรการกระตุ้นการบริโภคผ่านโครงการชิมช็อปใช้ และมาตรการช็อปช่วยชาติ โดยจะเสนอให้ศูนย์บริหารเศรษฐกิจที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 หรือสบส.ที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธาน เพื่อพิจารณาในวันที่ 7 ตุลาคมนี้ มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเร่งด่วนก็จะมีอยู่ 2 มาตรการก็คือ มาตรการชิมช็อปใช้ และมาตรการช็อปช่วยชาติ โดยชื่ออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม ซึ่งกำลังสรุปว่าจะเรียกชื่อมาตรการว่าอะไร นายกฤษดาก็กล่าวนะคะว่าทั้งสองมาตรการได้กำหนดการดำเนินการไว้แล้ว คาดว่าหลังผ่านสบส.และเข้าคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.เห็นชอบก็จะดำเนินโครงการได้เลยสำหรับรายละเอียดมาตรการกำลังพิจารณาดูอยู่ว่า ซึ่งก็มีหลายวิธี เช่น มาตรการชิมช็อปใช้ อาจจะเป็นการให้ร่วมจ่าย ไม่ได้รัฐให้เงินฝ่ายเดียวเหมือนที่ผ่านมา ส่วนมาตรการช็อปช่วยชาติก็จะดูว่าจะให้นำไปหักลดหย่อนภาษีเงินได้ หรือจะคืนเป็นเงินสดให้ หรือ cashback ซึ่งผลที่จะออกมาเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นให้แรงจูงใจจากมาตรการภาษี หรือมาตรการทางการเงิน นายกฤษดากล่าวนะคะ เราก็ต้องมารอลุ้นกันนะคะว่าในวันที่ 7 ตุลาคมนี้ ทางครม.จะมีการอนุมัติให้นะคะสำหรับโครงการชิมช็อปใช้รอบใหม่นี้นะคะ ก็มาดูกันนะคะว่าจะมีการแจกเงินหรือว่าแจกเป็นอะไรนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ